ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
มาแล้วกล่อง
ว้าวก่อน
เปิดทั้งหมดเลยรออะไร อุ้ยมาร์คภาพที่คุ้นเคยมาร์ค
เออ
อุ้ยขนลุกมาร์คมาร์คกูขนลุก มาร์คกูขนลุก
ไม่ใช่มึงกูก็ขนลุก
ไอ้เหี้ยกูขนลุก
ไม่ใช่มึงกูก็ขนลุก
กูขนลุกเพื่อน
ที่มาร์กมันน่าจะเล่นกับเพื่อน
ใครจะเล่นไอ้ภู
อยาก ถ้ากูลองกดเชิญมันไปแล้วมันเข้ามาหาเลย
เหี้ยมาร์คกูขนลุกโอ้ยขนลุก กูขนลุก
เฮ้ยแต่มัน มันข้ามแอนิเมชันเลยนะเว้ยรู้เปล่า
โอ้ยขนลุกว่ะ
เฮ้ยไม่ได้สีทองอ่ะกูไม่ได้สีทอง เศร้าอ่ะ
ได้แต่สีม่วงเนี่ยได้ อาไอเนี่ย
ดีว่าเออดีว่าไม่เคยเลยเนอะตั้งแต่กูเล่นมาไม่เคยไม่เห็นคนเล่นดีว่าเลย
เฮ้ยแต่มันโกงนะเว้ยใช้ Defense Matrix แล้วมันจะ <coughs> มันจะได้เลือดคืนได้เลือดแบบได้ชิวอะเปล่าวะ
ไม่รู้ดิ
แม็กกี้ ยังเรียกแม็กกี้กันอีกเหรอตลอดไป
ใช่ พ่อฟักกะ มอยล่ายังไม่ ไอ้ skill ที่อัพมามันยังไม่พอใจสำหรับกูนะมึงคิดดูว่าอัพมาแรกอะหายตัวเพิ่ม fade เพิ่มขึ้นแค่ศูนย์จุดห้าวิอะ อันที่สองคือทะยานขึ้นอ่ะก็คือทำให้กระโดดขึ้นอ่ะเวลา fade เอามาทำไมฮะ แล้วพอเวลสามใช่ไหมมันจะมีคุณธรรมหล่อเลี้ยงฮิวแรงขึ้นห้าสิบ
คุณธรรมหล่อเลี้ยงไอ้เหี้ยชื่อโคตรลิเก
เออ เราเราเราชื่ออีกอันหนึ่งนะสารปนเปื้อนนี่จะทำให้ศัตรูลดฮิวลงเวลาไอ้นั่นอ่ะ
What
damage orb อ่ะ ฮิวลดลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เฮ้ย
เวลาตัว
ของดี
ฮิวแรง
ยอยักษ์กรัน
ๆถูกดีว่าพูดถึงเจอเลย
เออพูดถึงเจอเลย โอ้โหเชี่ยกูดุกูเกือบแตก
แต่ดีเออ วินโดว์แรงขึ้นนะ
แตกไอ้เหี้ยเลย
เดี๋ยวไว้ก่อนโคตรแรงโอ้
แม็กกี้นี่ยิ่งหนักกว่า ไอ้นี่อีก หนักกว่าโซเจอร์อีก
เฮ้ยเหมยแม่นเฮ้ยเหมยมันลิเฮ้ยเหมยกูกูรู้จักกูรู้จักคนเนี้ยกูเคยเล่นด้วยอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้รู้จักแบบเป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ
เคยเจอกัน
เออเออเคยเจอได้แบบ เล่นเก่งเล่นเก่งเลยลิโคตรแม่นอ่ะบอกเลยว่าโคตรแม่นอ่ะ แม่นกว่ากูอีก
แม็กคีนี่ยิ่งหนัก
มันเล่นอะไรวะตอนนั้นมันเล่นแม็กคีมั้งเล่นแม็กคีอ่ะเล่นแม็กคีในในด่านแคบๆอ่ะโลกเข้าใจปะแม็กคีในด่านแคบๆแต่ยิงได้ยิงหัวได้
เอากำลังจะยิงมันเลย อุ้ย
ทำมาทำมาทำมา
ไปแล้วจ้า
ทำมาได้มาได้
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว อะ
เพื่อนกูโดนอะไรวะ
โดนชน ไม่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 เล่นละไอ้เหี้ยเล่นยากตัวเนี้ย
เล่นยากกว่าเนอะ
เล่นยากกว่าไอ้นี่อีกนี่ ตัวปวด ตัวหนึ่งแต่ก่อน แต่ก่อนตอนมันตั้งป้อมได้อยู่มากูจำได้ตอนเล่นแรกๆอ่ะ
อะไรเกนจิเหรอ อันนี้ว่าเกนจิ อันนี้ว่าเกนจิไม่ใช่เกนจิเหรออ๋อไม่ใช่นะ
โอ้ยมึงจะเล่นเกนจิทำไมล่ะ
เราเลยเกนจิเดี๋ยวคิดหนักเลย อู
หนักหนักกว่าเล่น้แคสซิดี้อ่ะ
โอ้โหโดนงัด
แปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่าง
โอ้ยเหมย
แปลงร่าง
เหมยได้
แปลงร่าง แปลงอ่ะ มากูโดนมัน
แปลงบนแล้วล่ะ เฮ้ยเหมยฆ่าตัวตายอู้เหมยรอดว่ะ
กูโดนกูโดนชนแล้วก็โดนยิงตายเรากลับไปเล่นแอลไปวะ ไอ้เหี้ย
ส่วนคนแรง เฮ้ยสนุกหนุกหนุกกูอยากได้เมอร์ซี่กันกูได้ skin เมอร์ซี่กันเดี๋ยวให้กลับ แต่เราชนะอยู่เพื่อนเล่นดี
ไม่หลอกผมก่อนจะเพิ่งตายหมดให้ผมตายเป็นเพื่อนด้วย
รอดอยู่รอดอยู่
รอดอยู่แต่มันอยู่นี่
ดันมารถดันมาไปดันรถไปดันรถ ยิงยิงได้ปะยิงได้ปะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไปแล้วอ่ะ
ไอ้ไอ้หุ่นกระป๋องมันบินหนีไปเลย กับจอเล่นไม่เป็น สวย
ใครมาฟงมาพีดอะไรเนี่ย
ก็เหมยเราไง จะใครล่ะโลด
โอ้ย ปาร์คมันกระโดดบันไดใส่หน้าเลย
ตีพันพีเนี่ย อายุให้อยู่ให้อยู่ให้
ตัวกูเดินช้าเติมช้า เพื่อนตาย แล้วกูก็ตาย
ยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตายโลดกูหิวเพื่อนทันเมื่อกี้เนี่ยมึงตายคนเดียวมึงตายคนเดียว
อ๋อเพื่อนยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตาย มันโดดลงบันไดใส่หน้ากูอ่ะ
มึงมึงต้องรู้ไว้ว่ามึงตายคนเดียวเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนไม่ตายเพื่อนไม่ตายหิวทัน กูเปิดแล้วสี่วิ่งมาอยู่อ่ะ สวยรถสี่สวยเพื่อนมันลงไปหามึงแล้วรถ เอามึงขึ้นมาตอนไหนวะ
ขึ้นมาเมื่อกี้เดี๋ยวอัปเกรดเอานี่ดีกว่าเป้าปืน ไม่ใช่ อะ ปากูลืมว่ามันวางระวาไว้พื้น
เดินผ่านลาวาทำไมอย่างเงี้ย
กูเดินผ่านเฮ้ยทำไมเลือดกูลดวะ
เฮ้ยเหมือนสวย เหมือนสวย เหมือนอ่ะ มันยังดันไม่ได้เลยนี่หว่า
มันดู skill
มึงดูกูโดดเดี๋ยวรถกูโดดโคตรสูง
perk มันดู perk ที่เราอัพยังไงอะ
ฮะ
อยากดูว่า perk มันทำอะไรได้อะเมื่อกี้เลือกมาไม่ได้อ่านดูไอคอนอย่างเดียว
กด เอฟ หนึ่ง อะ แล้วเช็คดู
อ๋อ เคลื่อนที่ไม่ได้และยิงกระสุนปืนใหญ่
อ้าวช่วยด้วย
ส่งพลังสามนัดเอาไม่ใช่
ว้า
พลังชีวิตชั่วคราวสามร้อยหน่วย
มันมีมันมีอีกอันหนึ่ง perk นึงนะที่มันฮิวได้ กลายเป็นเหมือนแต่ก่อนอะที่มันกดฮิวตัวเองได้แล้วมัน
อ๋อ
มันมีนะเว้ย มี perk นึงด้วยแหละ
ตาย อัปเกรดฮิวฮิวฮิวมันกดอะไรมันกดอะไรบอกเพื่อนฮิวกดอะไรกูลืมแล้ว
อ่ากด X กด X ไอ้นี่ฮิวไอ้นี่ฮิว เออแต่เขาก็ยังไม่ได้ยินเสียงมึงหรอกเพราะ
เฮ้ยมันลงมาอีกแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า เพื่อนกูจะตาย
ตายซะมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงฮิวมึงไม่เข้าวะ
ไม่รู้แล้วเมื่อกี้กูอะไรเนี่ย
ฮิวมึงไม่ เออเอานี้เอาโอ
อาวุธ configuration assault เปลี่ยนเป็นปืนใหญ่หมุนได้เป็นการยิงกระสุนด้วยอัตราการยิงที่ช้าลง
เวอร์ฮิวแล้ว
<gasps> ของดีด้วยว่ะ อืมอืมอืมปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
เฮ้ยทำไมยิงแต่กู เอายิงมันรอดยิงมัน
ฮิวกูฮิวกูฮิวกู
ไอ้ปืนใหญ่ ฮิวอะไรไม่ได้ มีคิริโกะอยู่ข้างๆเลย
อ่า <laughs> แต่มันไม่ฮิวกูมาร์คมันฮิวคนอื่น
ฮิวหมดมั้งฮิวมันหมดมั้งคิริโกะ
น่าจะ
มันมีใบฮิวนะเว้ยอันนี้
เออลืมว่ามันมีใบฮิวอ่ะ
คิริโกะกูกากของเขาเลย ฮิวกูแรงกว่าคิริโกะอะ กระโดดขึ้นละ
เมื่อกี้กูเปลี่ยนจากปืนกลเป็นปืนใหญ่อ่ะไม่มันเลยอ่ะ เมื่อกี้โลกอ่ะตอนอัพ skill อ่ะ
เชี่ย
เอ้ยกูกูอยู่ไหนอ่ะ ตาย
รั่ว
เฮ้ยข้างหลังยิงกู
ปืนใหญ่ เพื่อนกูคนโลกไอ้เพื่อนเป็นปืนใหญ่
ก็ก็มันก็มันไอ้นี่มันโผล่มา
ไม่น่าเลยเลย
ulti ใส่กูอ่ะตอนกูกำลังเลือกนี่เนี่ยเลือก perk อ่ะกูก็โลกดิ
เออ พี่ตะโกเลือก perk เดียวกันเลย แต่ได้ชนะอยู่มันยังดันไม่ได้สักไฟเลย
อืม เอาติด ตาย
หัว โอ้โหตาย
โดนท็อปมาร์กกูโดนท็อปยอนยิงไอ้นี่ ตาย
ต้องมันออกอะออกมันออกได้แล้วชนะเลย โอ้เหลือจังนึกก็คลีนคนเดียวนี่ว่า
อืม
รถถังมารถรถถังมา เล่นเนียนเดียว อุ้ยริปเปอร์ตาย สวยมันไม่เข้าใจ
อืม
มันไม่เข้า
เจอปืนใหญ่ผมเข้าไปไม่ยอมเข้ากันเลย
อะไรของพวกมันเนี่ย น่าสิ
โอ้ไอสัตว์ก็ตกใจหมด ชาร์จ lightsaber ไว้ไม่ชาร์จเต็มตะโกนดัง
อุ้ยเหมย ดูดิคนน่ารัก น่ารักวะเออ เหมยตะกี้นี้โคตรน่ารักเลยกูบอกเลย เป็นเป็นครั้งแรกที่กูมองว่าเหมยสวย ใน skin นี้นะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปละบาย